ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับมื้อนี้พ่อใหญ่ชัยน้อยมาแนะนำไก่ ไก่สแตนเลสไก่น้ำนะครับพี่น้องเด้อไก่น้ำแบบมีแขนเกี่ยวนะครับพี่น้องเด้อครับ ท่ามกลางสายฝนพี่น้องฝนตกครับตกหนักมื้อนี้ครับผม พี่น้องสนใจก็ ทักทายสอบถามเข้ามานะครับเด้อพี่น้องเด้อราคาตัวตัวนี้มีแขนเกี่ยวสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมพี่น้องเป็นไก่สแตนเลสเด้อพี่น้องเด้อ ไก่สแตนเลสครับผมพี่น้องครับ ครับ สำหรับใส่ ไก่ใต้น้ำครับผมพี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้องบ่ว่าจะเป็น ลูกดอกสำหรับยิงใต้น้ำก็มีนะครับพี่น้องเด้อของเข้ามาแล้วครับผมพี่น้องครับ พี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาครับผม ครับตัวนี้สามร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม เราจะเอา ลูกไม้เบิ้งครับพี่น้องครับ เป็นลูกยิงใต้น้ำนะครับพี่น้องเด้อแบบนี้เด้อครับพี่น้องครับผม เชื่อมทองเหลืองอย่างดีครับผมพี่น้องครับ ลูกขนาดห้ามิลครับผมพี่น้อง ครับเพียงครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมพี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาครับผมพี่น้อง มียาวเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเซนครับผมพี่น้องเรียกได้ครับผม สำหรับใช้ตัวนี้เนาะ ครับผมพี่น้องครับ พี่น้องสนใจทักเข้ามาได้ครับเด้อครับผมลูกมันยาวกับที่เบิ้งรถสัตว์จะมาครับพี่น้องครับ ครับ สนใจทักเข้ามาครับผมพี่น้อง ครับ ไก่สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะพี่น้องเด้อ ลูกสองร้อยห้าสิบบาทครับผมพี่น้องครับลูกจะแพงในจักน้อยครับผมครับ ซื้อไปลูกเดียวกับบ่มีเสียครับผมพี่น้องเชือกบ่ขาดครับผม มีที่ผูกเชือกให้สามจุดนะพี่น้องเด้อครับผม ครับ สำหรับผู้ใดมักยิงใต้น้ำเนาะครับผมพี่น้องสนใจทักเข้ามาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนี้ครับผมฝนตกเนาะอาจจะไม่ได้ยินเสียงครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ